สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะ อันดับแรกเลย เรามาดูการหารเอกนามด้วยเอกนามกันก่อนนะคะ การหารเอกนามด้วยเอกนาม คือการนำค่าคงตัวในแต่ละเอกนามมาหารกันค่ะ และนำตัวแปรในแต่ละเอกนามมาหารกัน โดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ และเมื่อได้ผลหารเป็นเอกนามจะเป็นการหารลงตัวนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ลบ สิบ เอ็กซ์ หารด้วยห้านะคะ อันนี้ก็ไม่ยากเลย ให้น้องๆคิดซะว่าเอาตัวเลขหารตัวเลขนะคะ ตัวแปรหารตัวแปรแค่แค่นั้นเองนะคะครูดาวก็ตัดทอนเลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะคะ มันก็คือคำตอบก็คือลบ สอง เอ็กซ์ แค่นี้เองตอบได้แล้วค่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ สิบ เอ ยกกำลังสองนะคะ หารด้วย สอง เอ นะคะครูดาวจะแบ่งเป็นตัวเลขกับตัวแปรใช่ไหม ตัวเลขก็จะมี สิบ กับ สอง ใช่ไหมคะ ก็ตัดทอนเลย สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ นะคะ ครูดาวได้ตัวเลขแหละคือ ห้า ทีนี้ a ยกกำลังสอง a ยกกำลังสอง หารด้วย a แบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็คือเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้คือ a ยกกำลังสองลบหนึ่งนั่นเอง ทำไมล่ะ เพราะว่าฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเอง a เท่ากับเท่าไหร่คะ a ยกกำลังสองลบหนึ่งก็เลยเหลือ a ยกกำลังหนึ่ง a ยกกำลังหนึ่งก็คือ a นั่นเอง คำตอบเลยเป็น ห้า เอ ค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ b กำลังสองหารด้วย สอง บี อ่ะ ข้อนี้นะคะ ตัวเลขข้างหน้า b ยกกำลังสองคืออะไร คือหนึ่ง แต่เขาไม่นิยมเขียน แต่ว่าเราต้องรู้นะว่ามันคือหนึ่ง ได้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ b ยกกำลังสองหารด้วย b ก็คือเหลือ b เดียวนะคะ คำตอบเลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง b นะคะ หรือ b ส่วนสองก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากัน เศษหนึ่งส่วนสอง b กับ b ส่วนสองมีค่าเท่ากัน โอเคไหม ทันนะคะน้องๆ อันนี้เป็นการหารเอกนามด้วยเอกนามค่ะ การหารพหุนามด้วยเอกนามนะคะ คือการหารแต่ละพจน์ของพหุนามด้วยเอกนาม แล้วนำผลหารเหล่านั้นมาบวกกัน และเมื่อได้ผลหารเป็นพหุนามจะเป็นการหารลงตัว มาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อหนึ่ง ห้าลบ สาม เอ็กซ์ หารด้วยสี่นะคะ ให้น้องๆทำแบบนี้ค่ะ ห้า แยกออกมาเลยเป็นห้าส่วนสี่ ลบ เครื่องหมายลบนะคะ ลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่ โอเคไหม ทีนี้มันมีอะไรตัดได้ไหม ไม่มีอะไรตัดได้ น้องๆสามารถตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเคไหม อ่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ ลบ สิบแปด เอ ยกกำลังสองลบ สามสิบหก ส่วนด้วยหารด้วยลบเก้านะคะครูดาวก็เขียนเลยลบ สิบแปด เอ กำลังสอง ส่วนด้วยลบเก้าอันนี้เครื่องหมายลบครูดาวเขียนเครื่องหมายลบนะคะ สามสิบหกส่วนด้วยลบเก้า ทีนี้เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ ครูดาวก็จะมาตัดทอนค่ะเอาตัวเลขนะคะตัดกัน เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหก นะ ทีนี้น้องๆดูนะ อันเนี้ยมันเป็นลบหารลบใช่ไหมคะจำนวนลบหารจำนวนลบได้คำตอบเป็นจำนวนบวกดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น สอง เอ กำลังสอง โอเคนะทีนี้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบครูดาวเขียนเครื่องหมายลบนะคะ สามสิบหกลบสามสิบหกส่วนด้วยลบเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหกแต่ว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้มันเป็นจำนวนบวกหารด้วยจำนวนลบคำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนลบก็คือ ลบสี่ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบอ่าเป็นหน้ายิ้ม มันคือเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น อ่ะครูดาวเขียนข้างล่างนะเท่ากับ สอง เอ กำลังสองบวกสี่นั่นเองคือคำตอบ โอเคนะ ทันนะคะน้องๆมาดู ข้อถัดไปข้อสามค่ะ สี่ วาย กำลังสองลบ y ส่วนด้วย ห้า วาย นะคะ ก็เขียนเหมือนเดิมเลย สี่ วาย กำลังสอง ส่วน ห้า วาย ลบ y ส่วนด้วย ห้า วาย อ่ะทีนี้มีอะไรที่สามารถตัดทอนกันได้ สี่กับห้าตัดไม่ได้ครูดาวเขียนสี่ส่วนห้าไว้เหมือนเดิมนะคะ y กำลังสองกับ y หนึ่ง สองลบหนึ่งก็เลยเหลือ y เดียวก็เลยเป็นเศษสี่ส่วนห้า y เครื่องหมายลบนะคะ ตัวเลขก็คือหนึ่งส่วนห้า นะคะ y เดียวก็คืออะไรคะ y เนี่ยตัด y ตัวนี้มันคือกำลังหนึ่ง y ตัวนี้ก็เป็นกำลังหนึ่งสามารถตัดกันได้ คำตอบเลยเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าเฉยๆไม่ต้องมี y โอเคไหมเพราะว่ามันตัดกันไปแล้ว ก็เลยเป็นเศษสี่ส่วนห้า y ลบเศษหนึ่งส่วนห้า มาดูข้อที่สี่กันค่ะ ลบ สิบห้า x บวก สิบสอง x กำลังสาม ทั้งหมดนะคะหารด้วยลบ สาม x ก็เขียนเลยลบ สิบห้า x ส่วนด้วยลบ สาม x บวกกับ สิบสอง x กำลังสาม ส่วนด้วยลบ สาม x อ่ะ ทีนี้มาดูว่าอะไรตัดทอนกันได้ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า x ตัดกับ x ได้อ่านะคะตรงนี้สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง จะเหลืออะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นลบหารลบได้บวกแสดงว่าข้างหน้าตรงนี้มีค่าเป็นห้านะคะเสร็จแล้วตรงนี้ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง บวกกับอะไรคะบวกกับจำนวนลบเนาะก็คือสี่ลบสี่เพราะว่าจำนวนบวกหารด้วยจำนวนลบคำตอบที่ได้จะต้องเป็นจำนวนลบก็คือลบสี่ลบ สี่ x กำลังอะไรคะสามลบหนึ่งเหลือกำลังสองก็จะได้เป็นห้าลบ สี่ x กำลังสองทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าตัวหารคูณผลหารจะเท่ากับตัวตั้งทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คของข้อสี่ดูโอเคไหมตัวหารคือลบ สาม x ครูดาวเขียนเลยลบ สาม x เดี๋ยวเขียนด้วยปากกาแดงดีกว่าลบ สาม x คือตัวหารผลหารคือห้าลบ สี่ x กำลังสอง ห้าลบ สี่ x กำลังสองนะคะคูณกันอ่ะครูดาวก็แจกแจงเข้าไปนะคะจะเท่ากับตัวตั้งเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้เท่ากับตัวนี้หรือเปล่านะคะอ่ะเอาสีเขียวลบ สาม x คูณห้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะลบ สิบห้า x ลบ สาม x คูณกับลบ สี่ x กำลังสองลบสามคูณกับลบสี่ สาม สี่ สิบสองลบคูณลบได้บวกเป็นบวกสิบสอง x คูณกับ x กำลังสองก็จะได้เป็น x กำลังสามเท่ากันไหมคะเท่ากับตัวตั้งไหมเท่ากันเลยเนาะลบ สิบห้า x บวก สิบสอง x กำลังสามทีนี้ถ้าเกิดเขาให้หาตัวตั้งล่ะเขาให้ตัวหารกับผลหารมาเราสามารถหาได้ไหมคะหาได้อะมาดูกันตัวหารคือ สี่ x ครูดาวเขียน สี่ x ผลหารคือ x ลบหนึ่งครูดาวเขียนวงเล็บ x ลบหนึ่งคือการคูณกันคูณเข้าไปก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่ x คูณ x ก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสอง สี่ x คูณกับลบหนึ่งก็จะได้เป็นลบ สี่ x คำตอบเลยเป็น สี่ x กำลังสองลบ สี่ x นั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับการคูณเอ้ยการหารขอโทษค่ะสำหรับการหารพหุนามด้วยเอกนามไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ